ลมหนาวแล้วพี่น้องเอ้ย ลมหนาวมาเยือนแล้วพี่น้องจ๋า
โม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 ลงไป
บรรยากาศกระป๊าดโธ่
ทั่วน้ำละลายพอว่าว่าเปิดมันดิบเหนียว
เดี๋ยวอีพ่อว่าน้ำละลายเนี่ยมึงอย่าพยศเด้อ กูยังบ่อยากว่าวนี่น้องได้ยินเสียงปากกูแล้วมันหาย เห็นอยู่บ่พี่น้องปลานะเห็นอยู่บ่ สีแกงปลาดุก สีแกงสีอ่อม ตอนนี้กำลังขัวก่อนพี่น้อง ขัวปรุงเครื่องก่อน ขัวปรุงเครื่องใส่เครื่องมันก่อน ปลาแดกคือเป็นจังซี่ สวัสดีจ้าพี่น้องสบายดีเด้อจ้าเด้อ เฮามากินปลาแดกพี่น้อง เราชอบกินปลาร้า ตรงกันข้ามผัวผัดบ่มักกินปลาแดก ใส่น้ำพริกขัวพี่น้องสีอ่อมเอา อ่อมเอาแบบเราเคยอ่อมมาแหละ แต่สิให้มีน้ำมีนวลหน่อย ข้าวคั่วทำหน่อยหนึ่ง ขัวกาว่ามันสุกแล้วพี่น้อง เราก็ต้องเติมน้ำ ซ้ำเราหมักไว้บัดนี้ อุไว้บัดนี้
หอยยานะเฮ้ย เอาไปตองได้แม่นเดียวไปเอามานะ โม บ่ได้เอามาก็เอาไปเมียนให้แน่
มีบวบพร้อมพี่น้อง มีหมักบวบพร้อม
เดี๋ยวไป
ทั้งหมักบวบทั้งผักอีตู
เอาหอบไปหอบมา
ไปไปสั่งเนาะ
แล้วค่ะ
เอาแบบบ่มีน้ำเลยบ่พี่น้องจะได้น้ำหมักบวบออก แซ่บนะจ๊ะ
อ้อมปาก
แกมปลาดุกหั่นแหละ ไปยังอ่ะนะ
พนั่น แสนหนึ่ง
หึ ก็คือไปซื้อลายแท้
มันไม่ห้อยละแสนนะ กระส้มพักเอาไปกิน
คือสิว่าโพดเธอแสนหนึ่ง
อ้าวก็แสนหนึ่งให้ได้ชนะ
ข้อยบ่กินดอก กินบ่ลงดอก
เปื่อยมาได้ได้
นั่นน่ะก็ยังซื้อ มันเปื่อยมันยังใหม่ก็บ่ว่าดอก
ย่อน้องเข้าไปในดูเดียวย่อน้องเข้าไปในดูเดียว เดี๋ยว เราเราเข้าไปใน
หืม
ยากไป
ปวดเซนใช่ได้
ไปไปไป เดี๋ยว
ลองเลย
ยัง
ชิมบ่แม่อะชิมดูเจ้า
บ่บ่ บ่เฮ็ดจะเฮ็ดตลอดนะ
อืมบ่เฮ็ดจะรอดละซิมเอา
บ่
เฮาบ่ได้เฮ็ดกินแต่หึงแหละ รอดแล้วนี่มันจะรอดแล้วนี่ เอาเกลือเอา เอาเกลือเอา ปลาแดกมันอยากขมล่ะ พร้อมเสิร์ฟพร้อมเสิร์ฟบักบวบสุกแล้วบ่วะ
มาใส่ยังห้อง
เอายัง
เขาคั่ว
ใส่ได้ได้พอ
ไปแล้ว
อืม
โอ้บอกผัดเป็นบอกผัดเดะประเดะจ้ะฉันปีกนะบ่เป็นอันนี้นะ
โอ้ย พี่ก็มกมันก็สิมกดีๆกูพี่เนาะ
มกบ่นี่ได้มก
พี่มันก็สิเป็นได้เลยแห้งเต็กบ่มีในห้อง
อ่ะซิมเอาตะเคียวสุกแล้วเด้อพร้อมเสิร์ฟแล้วไปโลด อืมกินก่อนโลดใส่ผักสะไลด์หน่อยหนึ่ง พี่น้อง อ่าสมปักเสียนมักเพชรดิบบ่ได้มีได้อนี่นะเฮ้ย ลวกผัก อ่อมปลาดุก อันนี้คือมกปลาแดกพ่อใหญ่เรียบพี่น้องมาเด้อมาเด้ออาหารแรงสองเถานะกินก่อน เปิดแล้วจ้ามาเด้อพี่น้องมาเด้อมาเด้อสบายดีเด้อพี่น้องเด้อ
นี่สบายดีพ่อแม่พี่น้องกินข้าวแรงน้ำกันเด้อ
เฮาสิกินแบบใดวะ เจ้าน่ะพ่อยับไปพุ่นผูกขอสิ ขอสิอุ้มลูกนั่งกินเบื้องนี้มันมีติ๊บหนึ่งเขาเย็นนะติ๊บน้ำเจ้านะใครไปดูนะเหนียวๆเด้อเออเออติ๊บนะ เอาไปพุ่นขอสิไปนั่งพุ่น
เอาเอาเอาอีเอเอาอี
มาเด้อท่านผู้ชมมาเด้อ
เอาอืออือเอเวอี
เออไม่เอาพักให้ไหม
มันห่อน
เออเปล่าพักให้ก่อนสบายดีนะพี่น้อง เอาพักให้นางก่อนนางหมักกินอยู่ได้
ไปบัว
ก็ได้พักให้นางก็อยู่
บังหยังไม่ได้หกอัน โอ้ยเบื่อเด้เบื่อในมูนี่เด้บังไฟกูเสืออังเจียมจ้ะ เจ้าเจียม
ชุบเจ้า ขอถ่ายคลิปแล้วก็ไปวุ่นวายเนี่ยไปอีกวังนั้นนะลูก เอาเอา มามา มาเด้อพี่น้องมาเด้ออ้าถูกเขาเล่นคุณ
ได้ ได้ ดูน้ำเจ็ดดอมมา ดูอ่ะ
อุ้ยขึ้นมาตะเวนค่ะ
ว่าดู
มาสำนึกสำนึกมือกับไข่เหรอ
อีโอ
อืมจุดข้ามก็มือ
ไว้ให้ได้มือไม่ได้
อา
เป็นเดือนแล้วเจ้าฮะก็มาไว้
จะปีตัง ไปตาม
ผักสลัดหน้าขาวจาน คมจังหน่อยเนาะ
ว่าตัวว่าไปโอ้ย
แม่ยังมากินข้าวของยันมา อืมอืมอืม บอกกล้ามากยันมา
โอ้
อยากมากเลย
เม็ดเนี่ยเอาหลุดน้ำหมูเอาข่าวอะไรนี่มีแต่ข้างที่ข้าง
อ่ะพักนะ อืมกินผักได้ เก่งเก่ง
โอ้รู้เอามามาให้ในห้อง ซื้อซี
แม่มันอยากข่าวมันยันมามาบ่ได้
แม่น้อยว่าจะมาคือถึงง่ายแท้
หาไปดูทำแม่มาเอาไปเดียว ยังไงแต่แม่ไปเบิ่งดูนะแม่มันมาเอาบ่หรืออีเห็นยังนะ ไปเบิ่งดูแม่ห้องแท้ ไปเบิ่งดู
เขาจะจับ
อย่าไปได้มูอย่าไปได้
โมเมนต์แม่ไม่เป็น
ไอ้มูไปมันอย่างอยู่ทางไปบ้างนู้
แต่ว่าไปซ้ายกันหรอวะ หมูไปซ้ายกันเลย หลงกู เอามาจุกี่ดินบูบูบู
อีหยัง
ไม่มาเอา
แม่มันมาเอาบ่
กินน้ำดอก บ่ได้เห็น
อย่าไปเบิ่งนะ
มา ได้ดอก
อย่าห้องลูก
ได้จ้าได้จ้ามัน นะบ่เห็นตัวมัน นี่ มากน้ำจ่อยเลย
ม่วงมันได้กินน้ำอยู่ ตรงม่วงมันได้กินน้ำอยู่
จ่อยนะขี้
อ่ะอันนี้พักพักพักอ่ะ
จ่อยนะขี้ที่ขี้ที่แม่เอ้ย ดื่มน้ำเดียว จ่อยนะมาเป็นคนขี้แม่บ่เคย
โอ้ยมันน้อยก็ดอหา
แม่แม่บ่เคย
มันน้อย
พายพามึงว่ามันเดียว
โอ้ย
แม่น้อง
เสียแปดตัวนั้นจะได้ห้าพันนะ เดี๋ยวมันเห็นมันบ่ดกเนาะบ่ได้ห้าพันก็พอกินอยู่
คนละ
นะ
กิน
อืมอยากอยู่
นะเบิ่งว่าโตเป็นเบิ่ง
เขากินเรื่องน้ำมันหรอก
อืมเดี๋ยวถอกเบิดได้
ว่าตัว ตัวโตมันคือว่าน้อย
อย่ามันเป็นว่าให้มันเป็นแน่
ตัวมันน้อยแต่ว่า
เออ
เห็นแล้วมันผูกข้อเสียข่าวแต่ว่า เออมันอ่อนมันจากน้อย แล้วสี่ห้าเนี่ยก็พอดีอยู่
对，就在你家里来的。
แม่มันมาเอาลูกแมวนอนนะแม่มันมาเอานะหันนะ
มันเอาไปโลด
เออ
他就到em đó nắm ta lệ. อยู่ในเฮือนผู้
มันเลย
มันยังหยัดมามันยังลงหมดละยัง
สี่พันแปดเลย
จักมันเนาะ
ไม่เห็นว่ะ
โอ้ยหัวกินลงหนีซะลูก ไปละ
จ้ะเล็บดู เจ๊จะแม่จ้ะ แม่แม่แม่ ได้นั่นนี่รู้แล้ว
อืมอาหารรู้อะไรมาต่อกันเนาะ
เออมื้ออื่นเช้าพอสิตอก
เอ้าแม่
ลูกแมวตัวใดเนาะมาเอาแม่ลูกแม่มาเอาลูกเนาะ
แบบนั้นแหละมันยังรุดนะ เฮ็ดแบบนั้นแหละ
กินผักได้เนี่ย บัง เบิดแล้วผักเบิดแล้ว มาแม่เอามา
แม่แม่แม่
อืม
ตายเลยวันนี้ โอ้ย
มันแต่แนวแซ่บ
ใจรักอายหุ่มค่ะ
ๆมกปลาแดกจะคือบนัวแม่
แล้วกูบ่ได้เอาเป็นนัวใส่
เอ้าแม่เปิดไม่ได้
ใส่แต่สีมด
ปรุงหัวสิขอคุจิไก่ซอยใส่แล้วคือสิแซ่บ
เอาด้วย
อืม
ชมไหม
แซ่บ
ยินที่แนะนำอ่ะ
อืมพอทำมันก็พอ
อย่าเฮ็ดนะเล็กตะปูได้อะไร
อร่อย
ให้ได้หาเล็กตะปูนะเห็นบ่ฮะ
แต่นี่มันเจ็บถือกันเจ็บได้ค่ะ บังบัง เอาแล้วบาทนี่ อยากแมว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 ลูกแมว แมว อยากแมวเด้อ
อิ่มแล้วครับ
จะสบายดีอยู่
อืมทำไม
ดิ้นให้คอยเนี่ย ได้เลย ป้าแม่สุภาพเขียนจะคือกินน้อยแท้แซ่บแซ่บ
กินเหรอ บอก
เขียน
แซ่บไม่ใส่วัว
อืม คือว่ากินหยังกับแซ่บเดี๋ยวนี้อืมห้องบ่อยากย่า
ต้องย่าให้กิน กินกินตอนแดงก็หอดหอดเข่ามันติดเลย มากับเบ๊หักกาหกโมง
มานั่นนะที่คำชิมบวกสนิ เออ
บ่มีบ่เพชรดีประกาศเว้ย
นี่แล้วเผ็ดดิบ
มันใส่แมว
เบิ่งแม่แม่มาไปนี่บอก
นี่นี่นี่พอ
โอ้โหพี่ เอาหมกินข้าวเด้อคุณจะกินกับหยังนี่นะ
จ้ะ
เห็ดไข่ดาวไว้ให้มันจะเห็ดแต่น้องแม่ชีกินข้าวนี่ลูก
ได้เห็ดไข่
กินข้าวกับไข่ดาวป่ะ
เห็ดไข่บดาใหม่อะค่ะ
มันบอกบ่ให้อืมอืม
เยี่ยมหนาเนี่ย กินมาม่าแล้วมูนะเออ กินเห็ดหน่าหน้าจ้ะ
บอ
สิบอะไร ลาแล้วพี่น้องคลิปนี้จบเพียงเท่านี้พบพ้อกันคลิปหน้าเด้อป้าตัวแจ้ง